พี่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น อุ๊ย อันนี้บ่แม่นขอนแก่นดิค่ะ
อันนี้อยู่ลำพญากลางมวกเหล็กสระบุรีครับนะเราอยู่กับ
ค่ะ
สาวงามทอฝันนะครับนะฮะทอฝันทอฝันนะครับนะดูกระบาลนะครับนะกระบาลดีครับนะ
ทอฝัน ฝัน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 
ทรงสวยนะครับนะ
นางหาน้องก็
ตัวนี้เป็นวัวที่โครงสร้างดีครับนะโครงสร้างดีนะครับลำตัวดีเป็นวัวโครงสร้างดีมากนะครับนะ วัวโครงสร้างดีทางเขาสวย ตัวนี้เป็นหลานสาวของแดงกาฬสินธุ์นะครับ แม่เป็นลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์ แดงกาฬสินธุ์บวกกับ แม่ใหญ่เป็นแม่เขา นะเป็นแม่ของทอฝัน
เป็นลูกของแม่ใหญ่เหรอ
ตัวนี้เป็นหลานสาว
เป็นหลานสาวของแม่ใหญ่
ใช่
แม่ใหญ่ที่
ลูกบอยแหละ แม่ของปูติน
ค่ะ
นะครับนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด พ่อนะน่าจะเป็นเจ้ารัก
ลูกเจ้ารัก
ครับ เจ้ารักบวกกับลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์
ค่ะ
นะครับนะใหญ่โตมโหฬารตัวนี้
ให้เบิ่งโต
นะครับนะใหญ่โตมโหฬาร นะครับเนี่ยกำลังนอนอยู่ครับนะกำลังนอนอยู่ นะครับนะกำลังนอนอยู่นะเดี๋ยวต้องถ่ายดูด้านหลัง นะครับ
หลังเป็นแผ่นเลยนะพี่ต้องดูสิ
ดูครับนะฮะดูหลังนะครับ นะดูหลัง นี่ตะโตนะครับนะนอนอยู่นะครับนะไม่อยากกวนเขานะครับนะเบื้องตะโต นะครับนะหลังเป็นแผ่นเป็นกระดานเลยครับนี่โมนานะครับนี่โมนาลูกสาวมาริโอนะครับ ตัวนี้กำลังนอนเรียงรายกันอยู่นะครับนะกำลังนอนเรียงรายกันอยู่ เดี๋ยวกวาดกล้องให้ดูก่อนนะครับ
เห็นเขาของมาเลฟิเซนต์ไหมคะมาเลฟิเซนต์
กำลังนอนกันอยู่ นี่นะสุดจัด
แม่แดงน้อยนะคะ
นะสุดจัดตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับนะรู้ไหมครับนะที่ฟาร์มเนี้ยนะที่วัวสวยๆนะครับนะสมบูรณ์สมบูรณ์นะดูตัวนู้นนะ ท้ายสุดๆนะปัน Brahman นะครับเพราะวัวที่นี่นะครับเสริมด้วยวิตามิน CK Fosmic นะครับ
เห็นไหมคะผิวเขาเงามากเลยนะคะ
สวยงาม
งัวเขามีสุขภาพค่ะ งัวสุขภาพดี
สุขภาพดีและก็แข็งแรง
ใช่เพราะว่าได้เสริม CK Fosmic ให้กับอาหารที่เขาทานไปด้วยนะคะเพราะว่านอกจาก
ครับ
พันธุกรรมดีอาหารดีแล้วนะคะเราต้องเสริมวิตามินแร่ธาตุให้เขาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ CK Fosmic 1ถุงเนี่ยประกอบไปด้วยวิตามินแร่ธาตุถึง14ชนิดเลยนะคะพี่น้องค่ะ
มีวิตามิน ADE บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับซิลิเนียมนะครับ
ค่ะ
เป็นซิลิเนียมนะแล้วก็วิตามิน ADE นะครับ
ค่ะ
บำรุงระบบสืบพันธุ์มีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสนะครับช่วยในเรื่องของ
มีแคลเซียมฟอสฟอรัส โครงสร้าง
โครงสร้างนะครับในเรื่องของกระดูกนะครับกล้ามเนื้อนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พอกินวิตามินพวกนี้เด้อค่ะน้องก็สิอ้วนเร็วเพราะว่าสารอาหารที่น้องได้รับไปเด้อค่ะ
ครับ
มันก็สามารถเหมือนวิตามินพวกนี้มันเป็นสื่อกลางที่จะนำส่งสารอาหารไปยังเสริมส่วนต่างๆของร่างกายนะคะดังนั้นน่ะน้องก็จะอ้วนเร็วนะคะอ้วนดีสุขภาพมีสุขภาพเนี่ยผิวของเขาก็จะเงาแบบนี้เลยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ นี่
นะผิวพรรณแต่ละตัวนะครับนะสวยงาม
ต่อให้น้องจะท้องอยู่นะคะ น้องก็สามารถกินได้นะคะ
กินได้หลายคนถามว่าวัวท้องกินได้ไหม
ทานง่าย ได้ค่ะได
กินได้แน่นอน้นะครับ
วัวท้องก็ทานได้ค่ะแล้วก็คลอดออกมาแล้วก็ยังกินได้เพราะว่าเขาเสริมน้ำนมด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำนมให้กับวัวด้วยนะคะ
ครับ
วัวแม่พันธุ์แล้วกินไปเรื่อยๆต่อเลยด้วยค่ะ คือบำรุงน้ำนมไปแล้วก็ให้เขากินต่อนะคะ
อืม
มันจะกระตุ้นการกลับสัตว์หลังคลอดได้เร็วด้วยค่ะพี่น้องค่ะน่าสนใจมากๆนะคะ
อืม อยากได้ อยากได้ลูกปีต่อปี นะครับต้องเลี้ยงนะต้องเสริมวิตามินให้เขาด้วยนะครับนะ
ใช่ค่ะ 1ถุงราคาไม่แพงค่ะ1 ถุงเพียง390
เท่าไหร่ครับ
บาทนะคะ มีตั้ง5กิโลกรัมพี่ต้อง เวลาเราผสมให้เขาเนี่ยเราตัก 2ช้อนโต๊ะพอ
โอ้ถูกนะครับถูก ถูกโลแล้วไม่ถึงนั่นเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ใช่ คือแบบว่า
อืม
2ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมในอาหารข้นเนาะ
ครับ
ถ้าจะง่ายๆเลยก็คืออาหารข้นนะคะ
โรยหน้าไปเลย
ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกอยากให้เขากินกับน้ำก็ได้นะ ผสมน้ำได้นะคะ ละลายในน้ำนี่แหละให้เขากินน้ำตามปกติเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอาหารข้นก็ได้นะคะ
อืม
หัวอาหารก็ยังได้เลย อยู่ฟาร์มหมูหันฟาร์มก็ยังผสมห้ำให้เลยพี่ตอง
ก็สามารถก็ผสมรำผสมอาหารคน
จ้าได้หมดค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเพียงวันละ2ช้อนเท่านั้นนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องคะรับรองว่าโตอ้วนโตหนาจังสีแน่นอน ดังนั้นเนี่ยนอกจากพันธุกรรมดีอาหารต้องถึงด้วยวิตามินต้องมาด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
เราก็จะมีความสุขด้วยเพราะว่างัวควายที่เฮาเลี้ยงเนี่ยเขามีความสุขสุขภาพดีนะคะโตอ้วนโตใหญ่มีความแข็งแรงนะคะ
อืม
โครงสร้างดีเนาะเพราะว่าเสริมกระดูกอะไรให้หมดเนาะแล้วก็อ้วนเร็วนะคะ
ครับ
เพิ่มระบบการเผาผลาญเมตาบอลิซึมดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยการสร้างกล้ามเนื้อมันก็มาเอง เพราะว่าอาหารเนี่ยพวกกินหญ้ากินหยังพวกโปรตีนมาน้ำหมดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวิตามินพวกนี้ก็จะไปเสริมนะคะ
ครับ
เป็นเหมือน ยานพาหนะที่นำส่งสารอาหารพวกนี้ไปยังปลายทางนะคะ
โอเค
ให้เขาได้เจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะคะพี่น้องค่ะ
ชอบให้ทักรักให้โทร390 บาทบริการเก็บเงินปลายทาง
ค่ะหรือว่าสิโทรมาก็ได้ด้วยค่ะ 0813547077 นะคะ 0813547077 นะคะ เป็นเบอร์ของพี่หมูหันนะคะ อันนี้เขาสายตรงได้เลยนะคะ เราเนี่ยรับได้หลายช่องทางเนาะพี่ต้องเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพจ ต้องไบโอเทคก็ได้ หรือว่า ช่องทางที่เป็น ต้องไบโอเทคหรือแม้กระทั่งเฟซครูจันก็ได้นะคะเฟซส่วนตัวพี่ต้องก็ได้
อืม
หรือว่าเพจ CK Fosmic ก็ได้ค่ะ ได้หมดทุกช่องทางเลยค่ะ เพราะว่า แอดมินเขาสิพร้อมรับออเดอร์แล้วก็ส่งให้วันต่อวัน แล้วก็ส่งถึงเร็วด้วยนะคะพี่น้องคะ นะคะ ภายใน3วันนะคะก็ได้ของแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ บริการส่งฟรี แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่น้องคะ เราไม่สามารถส่งไปถึงดาวอังคารได้นะคะ แต่เราส่งใจถึงคุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>